เข้าเร็วจังเลยวันนี้ <laughs> โอเคนะครับเจอเจอกันที่โปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนนะครับกับสินค้าลดราคาพิเศษนะครับวันนี้ช่วงแนะนำช่วงแนะนำสินค้าแต่ละจุดนะฮะของห้าง Taweekit Supercenter เพราะว่าวันนี้เราจัดรายการครึ่งปีครึ่งราคาวันแรกนะครับก็เลยพาทัวร์ก่อนก่อนที่จะแยก Live แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์นะครับวันนี้ก็เลยพาทัวร์ให้รู้ว่าจุดนี้มีอะไร จำหน่ายกันบ้างสินค้าตัวไหนลดราคากันบ้างนะครับวันนี้พาทัวร์นะพาทัวร์นะ <laughs> เมื่อเช้าแผนกยีนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โปรโมชั่นหนึ่งโปรโมชั่นหนึ่งฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นโปรโมชั่นหนึ่งคือโปรโมชั่นเก่านั่นแหละก็มีสินค้าจัดรายการเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะแยก Live อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ Tell Me Tell Me อันนี้คือ Live สด Tell Me เต็มๆเลยมี เอ็ม ซี แนะนำด้วย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงเช้าที่เรา Live สดกันไปนะครับช่วงบ่ายวันนี้ เจอเจอกันที่โปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนกันตรงนี้นะครับว่ามีอะไรลดราคากันบ้างหลังจากโปรโมชั่นสองเสร็จบ่ายสองไปเจอเจอกับเอ่อ Export Sale สองพันยี่สิบสอง สินค้าจากโรงงานเราจะพาไปชมว่าวันนี้สินค้าจากโรงงานเริ่มรายการวันแรกเช่นเดียวกันกับรายการครึ่งปีครึ่งราคามีอะไรลดราคากันบ้างนะครับ ถูกมากลูกค้าเต็มห้างเลยวันนี้ วันนี้วันนี้ขณะที่เรา Live สดอยู่ก็ภูมิใจนะลูกค้าเขาเรียกว่าแฟนคลับดูด้านหน้าเยอะ ไม่เอาโทรศัพท์มาเปิดดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไอ้คน Live บ้างเลยนะ โอ้ลืมแชร์ลืมแชร์โทษทีอ่ะเดี๋ยวจะเจอกันแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตแชร์แป๊บเดียวนะครับคุณลูกค้าไม่นานไม่นานแล้วเราก็ลุยกันเลยนะครับกับ โปรโมชั่นสองวันนี้นะครับโปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนนะครับว่า มีสินค้าอะไรลดราคาแล้วก็จำหน่ายกันบ้างนะครับ ก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคุณลูกค้าว่าอุตส่าห์ยิ้ม <laughs> ทำหน้าปกอุตส่าห์ยิ้ม เวลา ช่วง ช่วงที่ โอเคอ่ะมา ช่วงที่ยิ้มไม่เห็นเห็นช่วงที่ไม่ได้ยิ้ม <laughs> เอาไม่เป็นไรตามนั้นโอเคอ่ะจะเจอกับโปรโมชั่นสองตรงนี้เลยนะครับมาเริ่มต้นที่อะไรกันก่อนนะครับโอ้โห โอ้โห อ่ะโอเคมา เนี่ยโปรโมชั่นสองดูเองแล้วกัน คึกคักไหมคึกคักมากคุณลูกค้าเยอะจริงๆนะครับโอ้โห อ่ะโอเคนะครับมาเสื้อผ้า ตามดับขั้นตอนเลย โอ้โหเสื้อผ้านี่สองฝากฝั่งนะสองฝากฝั่งนะนี่นะสองฝากฝั่งอ่าแล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกหานะครับ นี่นะเสื้อผ้าสองฝากฝั่งนะครับนี่ผมบอกไว้เลยสองฝากฝั่งอ่ามาตรงนี้ นี่นะ เอริซี่เจนเอาคุณลูกค้ามีเอริซี่เจนจัดรายการด้วยอ่ะ เอลิซี่เจนจัดรายการอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเดี๋ยวลองสอบถามพนักงานขายได้เลยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะเอลิซี่เจนเอลิซี่เจนคุณลูกค้านี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ โอ้โห อ่าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าถูกจริงๆเอลิซี่เจนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้โปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนคุณลูกค้าอาจจะเยอะนิดหนึ่งคุณลูกค้าเยอะมาก ดูสิเดินกันแบบโอ้โหเต็มที่เลยนะครับอ่าอ่าอันดับแรกคือเอริซี่เจนยังลดราคากันอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับกับเสื้อผ้าราคาถูกแล้วก็สุดพิเศษด้วยนะครับแล้วก็รองเท้าแกมโบนะครับยังลดราคาถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนอยู่นะครับรองเท้าแกมโบกับรายการพิเศษนะครับเก้าสิบเก้า บาทรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบมีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเยอะแยะมากมายนะครับรองเท้าแกมโบคุณลูกค้าเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดหนึ่งนะ นี่นี่นะโอเคโอเค นะอ่ะแบบนี้คุณลูกค้าแบบนี้นะเนี่ยการลดราคาพิเศษกับรองเท้าแกมโบยังอยู่ที่โปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนอยู่นะครับอยู่โปรโมชั่นตรงนี้กับรองเท้าแกมโบนะคุณลูกค้านะก็เรียนเชิญกันได้เลยยังลดราคากันอยู่ตรงนี้นะครับนอกจากรองเท้าแกมโบแล้วนะครับยังมีชุดเด็กอยู่ตรงนี้นะครับ ทูเน็ต ทูเน็ต ครับเสื้อผ้าเด็กตัวละสามสิบเก้าบาทนะครับสามตัวหนึ่งร้อยบาทยังจัดรายการกันอยู่ที่บริเวณโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนกันตรงนี้นะครับก็เป็น วันนี้โปรโมชั่นรวมๆคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดู Live สดในวันนี้นะครับผมแนะนำโปรโมชั่นรวมๆของห้าง Taweekit Supercenter กันก่อนนะครับกับรายการครึ่งปีครึ่งราคากันในช่วงนี้นะครับ ทูเน็ตนะครับลดราคากันตัวละสามสิบเก้าบาทสามตัวหนึ่งร้อยบาทกับชุดเด็กชุดเด็ก ชุดเด็กเด็กเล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 ็กเด็กโตนิดหนึ่งนะครับนะก็ เด็กโตใหญ่ๆขึ้นมาไม่มีนะไม่มีนะ นี่ ชุดเด็กชุดเด็กอย่างนี้ชุดเด็กอย่างนี้นะครับ <laughs> คน เสื้อคนอ้วนจังหวัดบุรีรัมย์ผู้ใดเนาะบาทนี้บาทนี้ <laughs> โอ้ยผมยังรักษาหน้าเหมือนเดิมครับพี่ผมไม่ยอมอ่ะไม่ยอมไม่ยอม <laughs> ผมจะสตาร์ฟหน้าตัวเองเอาไว้แบบนี้แหละไม่ว่าจะเป็นสิบปีข้างหน้ากันแล้วแต่นะพี่คนพี่เสื้อคนอ้วน <laughs> โอเคอ่าตัวละสามสิบเก้าบาทสามตัวหนึ่งร้อยบาทกามชูเน็ตนะครับลดราคาพิเศษกันเลยที่โปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนกันตรงนี้นะครับตามติดมาด้วย แอล เอ็ม อี Grand Sale นะครับช่วงนี้กับรายการพิเศษนะครับช่วงนี้นำสินค้าแบรนด์ดังจากเอ่อ แอล เอ็ม อี Grand Sale และลดราคานะครับมี Spada อี พี อี เอส พี นะครับนะดูใน กระบะกันก่อนนะคุณลูกค้านะครับนะกับการลดราคาพิเศษตรงนี้นะครับนะ Espada อี พี อี เอส พี แอล ที ดี แล้วก็ F Fashion นะครับเนาะ F Fashion ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะคุณลูกค้านะ อันนี้แนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับว่ารายการต่างๆมีอะไรกันบ้างนะครับคุณลูกค้าจะมาจะได้มาถูกจะได้มาถูกนะเราเริ่มรายการวันนี้วันแรกนะครับกับ แอล เอ็ม อี Grand Sale นะคุณลูกค้านะครับอยู่ที่ตรงนี้ก็มีนะ อย่างนี้อย่างนี้คุณลูกค้าอ่าตามลำดับเลยนะ ยาวเลยนะยาวเลยนะบือ <laughs> O R E P S P นะ แอล ที ดี อยู่ฝั่งนู้นคุณลูกค้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่าลดราคาพิเศษนะวันนี้วันนี้โอ้โห เริ่มรายการวันนี้นะครับไปที่สุดรายการวันที่เท่าไหร่นะ หมดรายการวันที่เท่าไหร่ เหรออ๋อเดี๋ยวจะถามให้คุณลูกค้าได้สอบถามให้แป๊บหนึ่งนะครับอ่าน่าจะวันที่สิบประมาณวันที่สิบกรกฎาคมคุณลูกค้าอ่าอยู่ประมาณนี้นะโอเคนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับติดตาม Live สดย้อนหลังก็ประมาณนี้ประมาณนี้ อี พี อี เอส พี นะครับแล้วก็ แอล ที ดี แอล ที ดี นี่ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีครึ่งราคานะคุณลูกค้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกับ แอล เอ็ม อี Grand Sale นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับนี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอล ที ดี โอ้โห คุณลูกค้าเสื้อเชิ้ตสวยๆกางเกงสแล็กก็โอเคเลยนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเสื้อ แจ็คเก็ตอย่างนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับเสื้อเชิ้ตเสื้อคอโปโล คอปกนะอย่างนี้นะฮะของ แอล ที ดี นะคุณลูกค้านะ แอล ที ดี ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับนี่ครึ่งปีครึ่งราคาเขาจะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับก็เรียนเชิญกันเลยที่บริเวณโปรโมชั่นกันตรงนี้นะครับโปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนนะครับ แอล ที ดี ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้านี่อย่างนี้อยู่ตรงนี้นะครับนี่บันไดเลื่อนอยู่ตรงนั้นตรงนั้นกินโดนัทตรงนั้นนะครับแล้ว แอล ที ดี แอล เอ็ม อี Grand Sale ก็อยู่ตรงนี้นะครับ Espada อี พี อี เอส พี แอล ที ดี แล้วก็ F Fashion นะครับอยู่ตรงนี้เลย เต็มที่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 นะแล้วก็โปรโมชั่นสองบันไดเลื่อนตรงนี้ยังจะมี ซาบิน่าซาบิน่าซาบิน่าก็ยังจัดรายการสามแถมหนึ่งนะครับเดี๋ยวบ่ายสามโมงตรงนะฮะน้องฟางจะมา Live สด ซาบิน่านะครับซาบิน่ากับรายการสามแถมหนึ่งนะฮะสี่ชิ้นแปดสิบโอ้แปดร้อยแปดสิบบาทนะฮะตกชิ้นละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับกับซาบิน่านะครับกับโปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนกันตรงนี้นะครับเจอเจอกันตรงนี้เลยคุณลูกค้าเดี๋ยวบ่ายสามโมงตรงนะครับน้องฟางจะมา Live สดกันต่อตรงนี้นะครับแล้วก็มีเสื้อผ้าที่คุณลูกค้าถามหากันเยอะแยะมากมายนะคุณลูกค้าก็สวยๆเยอะแยะตามภาพผมได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์ตรงนี้เรานำสินค้ามาลดราคาลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะฮะคุณลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลย ทั้งหมดนี้นะคุณลูกค้าทั้งหมดนี้นะสอบถามพนักงานขายได้เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การที่โปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์กันตรงนี้นะครับกับ พี เอส Present นะฮะก็ยังลดราคากันอยู่ตรงนี้นะครับกับลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีครึ่งราคาเช่นเดียวกันคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับโอ้โห วันนี้เสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะมากมายเริ่มรายการวันนี้วันแรกนะครับนี่ชุดเด็ก Present หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทก็ครึ่งราคาแล้วนะครับนี่มาเลยตรงนี้นะอันนี้เด็กโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคุณลูกค้านะครับนะก็เรียนเชิญกันได้เลยผมให้ดูให้ดูให้ดูภาพนะครับว่าโปรโมชั่นตรงนี้กับรายการลดราคาพิเศษโอ้โหโอ้คุณลูกค้าวันนี้เยอะจังเลยเยอะหนาแน่นกันมาก เยอะจริงๆ <laughs> อ้าว present ยังอยู่ที่โปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันบันไดเลื่อนกับการลดราคาพิเศษแล้วก็เสื้อตรงนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับตามติดมาด้วยเซนเจมนะฮะคุณลูกค้าเซนเจมลดครึ่งราคาเช่นเดียวกันคุณลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหมีแต่รายการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันได้เลยโอ้โหครึ่งปีครึ่งราคาสโลแกนก็บอกไว้ว่าช้าเพียงครึ่งก้าวเสียใจไปครึ่งปีนะจ๊ะนี่ อ้าวเซนเจมคุณลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เดียวกันสอบถามกันได้ทาง inbox ทาง Facebook ของทวีกิจทาง add ไลน์ของทวีกิจได้เลยมันจะเป็นกระเป๋านะฮะนี่กระเป๋าแบบนี้นะครับแล้วก็ รองเท้าเซนเจมคุณลูกค้าชอบแบบไหนอะไรยังไงเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับกับนี่เซนเจมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีครึ่งราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือรายการที่โปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนคุณลูกค้าโปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนนะครับนี่นะฮะกับเซนเจมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะตามติดมาด้วยผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า อีหยังหำนี่ <laughs> เอช แอนด์ เอ็ม คุณลูกค้าผมอ่านไม่ออกโอ้ยผมจบสูงเกินไป <laughs> อ่า เอช แอนด์ เอ็ม คุณลูกค้าราคาพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทโปรโมชั่นซื้อสองในราคาสามร้อยบาทคุณลูกค้านะครับอยู่กับคุณลูกค้าถึงวันที่เท่าไหร่ครับ วันวันที่ประมาณอ่าสิบห้ากรกฎาคมคุณลูกค้าแบบนี้นะครับคุณลูกค้า เอช แอนด์ เอ็ม นะคุณลูกค้านะนี่สไตล์การแต่งตัวของ เอช แอนด์ เอ็ม เขาจะแบบนี้คุณลูกค้านี่อย่างนี้เลยนะครับอ่าคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านที่ติดตาม Live สดการตรงนี้นะครับหรือคุณลูกค้าที่นะ ชม Live สดย้อนหลังนะครับวันนี้โอ้โห มาคือมาลังการงานสร้าง <laughs> คุณลูกค้าเยอะคุณลูกค้าเยอะโอ้โห เอช แอนด์ เอ็ม นะครับนะวันนี้โอ้ผมแทรกผมแทรกคิวเข้าไปไม่ได้เลย โอ้เยอะจริงๆทางเดินคุณลูกค้าหนาแน่นมากอ่ะกางเกงจะเป็นประมาณนี้กางเกงใส่เล่นกางเกงวอร์มกางเกงทุกๆอย่างนะคุณลูกค้ากางเกงขาสั้นก็เรียนเชิญก็ได้เลยกับ เอช แอนด์ เอ็ม นะครับราคาพิเศษตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองตัวก็สามร้อยบาทคุณลูกค้านะครับแบบนี้นะแบบนี้นะเนี่ยคนขายสุดหล่อคนนี้ติดต่อติดต่อได้เลยคุณลูกค้าติดต่อได้เลย <laughs> กางเกงขาสั้นสวยๆเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเสื้อนะฮะเสื้อยืดคอโอ้โหนี่เสื้อกีฬาก็มีเยอะแยะเลยคุณลูกค้าแบบนี้นะแบบนี้นะ เอช แอนด์ เอ็ม นะครับ เอช แอนด์ เอ็ม คุณลูกค้าผมไปช้าๆนิดหนึ่งนะคุณลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าโอ้พี่ปองไปเร็วเหลือเกินอันนี้คือเป็นภาพรวมคุณลูกค้าว่าโปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์ณรายการเดือนนี้มีสินค้าประมาณนี้ที่ให้คุณลูกค้าได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับมีไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกหาเป็นเสื้อยืดผ้าสวยๆผ้าร่มนะฮะบางทีก็ซักแล้วก็สลัดสลัดก็แห้งแล้วก็ใส่ได้เลยนะเห็นเห็นเขาบอกนะเห็นเขาบอกนะ <laughs> ยังไม่เคยลองคุณลูกค้าเห็นเขาบอกนะก็ประมาณนี้กับเสื้อผ้าราคาพิเศษราคาถูกนะครับที่โปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนนะคุณลูกค้ามีสินค้าให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันมากมายเลยนะครับ อาริอะไรเนี่ย <laughs> อาริซี่เจนนะฮะอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่จ้าอาริซี่เจน วันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้สิบเจ็ดใช่ไหมสิบเจ็ดกรกฎาคมคุณลูกค้าเรียนเชิญกันได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์ช่วงนี้รายการโปรโมชั่นแรงๆเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันผมพาดูไม่หวาดไม่ไหวเลยวันนี้นะ <laughs> เยอะจริงๆเยอะจริงๆชุดในโอโนโนอยู่ตรงนู้นนะคุณลูกค้านะแล้วก็ชุดใน อะไรนะ <laughs> ผมจำชื่อจำชื่อไม่ได้เออแบบนี้แบบนี้แบบนี้อยู่ตรงทางขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับก็เรียนเชิญนะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะฮะติดตามชม Live สดแล้วก็มาที่นี่เลยนะครับที่โปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนของห้าง Taweekit Supercenter นะครับกับโปรโมชั่นดีๆกันแบบนี้นะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้จัดรายการถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสิบเจ็ดนะคุณลูกค้านะ แต่รายการส่วนใหญ่ก็หมดรายการวันที่สิบห้านั่นแหละแต่ว่าหลายๆเจ้าก็ต่อรายการอีกสองวันถึงวันที่สิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ดนี่สิบหก สิบเจ็ดนี่เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> ถึงต่อรายการกันถึงประมาณนั้นโอเคนะกับรายการครึ่งปีครึ่งราคาช้าเพียงครึ่งก้าวเสียใจไปครึ่งปีที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยช่วงนี้เราเริ่มรายการวันนี้วันแรกนะครับไปสิ้นสุดรายการวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับรายการดีๆ แอล เอ็ม อี Grand Sale นะฮะชุดชั้นใน ซาบีน่า พี เอส Present แกมโบยังอยู่กับเราอยู่คุณลูกค้าถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับ ต่อรายการไหม ถ้าถ้าถ้าต่อรายการก็น่าจะประมาณสิบ สิบห้าเดือนหน้าคุณลูกค้าสิบห้าถึงสิบเจ็ดเดือนหน้าประมาณนี้แหละคุณลูกค้าราคาเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแกมโบยังอยู่กับเราอยู่ไม่จะเป็นรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบสวยๆเยอะแยะมากมายแล้วก็ราคาถูกด้วยแล้วก็อาริซี่เจนก็ยังอยู่กับเรานะคุณลูกค้าแล้วก็มี เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็มีเซนเจม ชุดเด็กทูเน็ตนะครับแล้วก็ โอโนโน อันนี้ยี่ห้ออะไรนะ <laughs> อยู่ใกล้ๆแต่ลืมคนใกล้ตัวจะลืมเสมอเป็นเช่นนั้นไป <laughs> โอเคนะกับรายการครึ่งปีครึ่งราคาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอเจอกันที่ Export Sale สองพันยี่สิบสอง นะฮะสักครู่หนึ่งจะไปเปิดกล้องฝั่งนู้นคุณลูกค้าที่อยากดูเสื้อผ้าราคาถูกก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้กับการ Live สดโปรโมชั่นสองแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนตรงนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ